และวันนี้ครับผมเราจะมาแข่งกินซอยจุ๊กันครับผมเงินรางวัล ห้าพัน บาทนะครับผมแต่การกินซอยจุ๊ในครั้งนี้นะครับห้ามแสดงอาการคุณจะมาแสดงอาการอุ้ยอร่อยไม่ต้อง
อ่า ห้ามห้ามด้วยเหรอ
อ้าวนิ่งเออนิ่ง
นิ่ง
นิ่ง
อ๋อต้องนิ่งๆแอ๊กแอ๊กหน่อย
แอ๊กแอ๊กที่นี่อร่อยอยู่แล้วครับเราอยู่กันที่ร้านลาบนัวเรียบด่วนรามอินทราครับผมและซอยจุ๊ในวันนี้ครับเรามีน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เมื่อกี้เขาขำอะลำจิ้มลำจิ้ม
น้ำจิ้มอ๋อน้ำจิ้มอ๋อต้องบอกที่นี่ครับมีน้ำจิ้มหลากหลายรูปแบบครับผมที่ทุกคนจะได้ลองกันในวันนี้ครับผมพร้อมไหมพร้อมพร้อมแล้วเลเวลหนึ่งครับผม
เปล่า อ่า แจ่วธรรมดาครับ
นี่ เป็นแจ่วธรรมดา
โอเคเอาใครก่อนผมก่อนนี่
เลเวลหนึ่งครับ
ห้ามแสดงอาการ
อ่าคนต่อไปครับผม เกมอุ้ยจิ้มรอ
มีตาทุกวิกินนะเออตาตาตา
เฮ้ยถือว่าชิว
ไอ้เบิร์ดเบิร์ด
เจอเบิร์ด
ไอ้เหี้ยอะไรติด ไปเบิร์ด
น้ำลายกันเลย
ไม่ได้ เฮ้ยตาตาสู้อ่ะ อาปากหมดยังเฮ้ยเคี้ยวจริงเปล่าน้อง เกินเคี้ยวไม่อมหรือเปล่า อมมาหรือเปล่า
อ่าโอเค มาถึงน้องเจนครับผม สาว
ปล่อยให้ไหล ไป
โอ้ยหยด
ถ้าแสดงอาการ อาจจะจิ้มกบปะ
หน้านิ่งหน้านิ่งครับหน้านิ่ง
ไม่ไหว
ไม่ไหวเอา
ยอม
ยอมครับเอาโห
โอ้น้องเจนตกรอบไปหนึ่งคนแล้วพี่
เจนตกรอบปอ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 
เฮ้ย
เฮ้ย
มี
ยังไง
เปล่ามีเปล่ามีไหม
มีอาการเหนียวนิดนึง
อ่ะได้อ้าวได้ไหมติดเล็กติดเล็กติดเล็กอ่าน้ำฝน
เจกินได้ หมดแล้วหมดแล้ว ครับผม มา เดี๋ยวโชว์กล้องไปหนึ่งดอก
อ่ารอดรอดไปเที่ยวหนึ่งแล้วหนึ่ง
รอดเอา คนนี้ไม่ธรรมดาเขาจะเปลี่ยนเป็นเนื้ออย่างอื่นบ้างเขาทุกคนกินเนื้อส่วนนี้มาหมดแล้วเดี๋ยวโชว์เนื้ออย่างอื่นไปอ่า
เฮ้ย
ตาแช่ไม่รอ
เออโชว์ไปสิ
ขอเหนียวเหนียวอ่ะ
เออขอเนื้อ
ว่าชิ้นเดียวไม่พอนะ
โอ้ยหยดไม่ไหว
โต๊ะหมดแล้ว
เหมือนมันทำให้ไม่หยดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยสงสัย
พี่
เอ๊ยยังไงเนี่ย
พี่สงสัย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไวจังอะ
เลยน้องเนย
น้องเนย
เฮ้ย เฮ้ยตามมา
อ๋อ
คนนี้เขาจะไม่เล่นมุกหยิบผักนะ
ขอพระทำโทษไอ้นี่อย่างหนัก
ไอ้มาร์คมันจะไม่กิน
นอก
ใช่ไอ้มาร์คกินสามชิ้นน่ะ
ใช่
สามสามแบบเลยอ่ะ
เออสามแบบ
ใช่สามแบบแบบรวมกันน่ะ
ทั้งทั้ง ถ้าเคี้ยว
ไม่ใช่ที่เขาได้เหมือนคนอื่นสิ
แต่มาร์คชอบอยู่แล้วเรื่องเปรี้ยวเนี่ย
อืมบางคน
เพื่อน
อย่าอมแบบ เคี้ยวอยู่
มันอมอยู่
อย่าอมถ้ามันขมคอ
อื
อย่าอมถ้ามันขม
ม ผมคอ
อย่าอมอย่าอมถ้ามันคมคอ
เฮ้ยตาเฮ้ยได้แล้วเฮ้ยรอด
นะ ดีเวิลด์
ดีมเวิลด์จัดไป
บอกกล้องทันทีมาแดกซอยจุ
ยังไงครับผู้สาว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยดีมได้อยู่ดีม
เฮ้ย
ไปไวจังวะ
มีคนที่ตกรอบไปก็คือน้องเจนคนเดียวนะครับผมเป็นน้ำจิ้มแจ่วแซ่บนะครับ เลเวลสองน้ำจิ้มดีวัวครับ
อ๋อแสดง
ดีวัวเนี่ยมันคือส่วนของถุงน้ำดีของวัวครับรสชาติจะมีความขมมากๆอ่ะ
อ่า อะไรอะมึงโชว์ผ้าคีริ้วเลย
เฮ้ยเลย
โอ้ยผ้าคีริ้ว นี่เลยอันแรก
อืมเยอะๆเยอะๆตัวเยอะๆ
โอ้นี่ยังไม่เยอะเลยอุ้ยคนด้วย
อือหือ
อย่าโอ
เฮ้ย
แค่ฟัง
เอาเยอะ
Have fun
เยอะๆหน่อยเยอะๆหน่อย have fun
เออไปคนอื่นเยอะตัวเองน้อย
Have fun
แค่ฟัง
ไปต่ออย่านิ่งพวกเราไปกันต่อ
มุกเยอะซะด้วย
แก้วแก้วแก้ว
เอาเยอะอีกเอาอีกโอ้ย
โอ้ยอยากให้กรรมการ โอเคครับจันเบิร์ต มองหน้ามองกล้องครับ
ไม่รู้ไปโกรธใครมาไม่พูดไม่จาทำหน้าบึ้งตึง
คืนยากคืนยากคืนยาก
สองรอบนะครับแบบนี้
เออตกรอบตกรอบปอปอครับอ่ะครับช่วยๆอ่า อึ๊บ ไปครับ ไปครับปอบ น้าว เนียนเนียนเว้ยเนียนเนียนเว้ย ครับผล
ผลเยอะเลยนะ หมับเอาให้
เหนียวเนาะ
อืม อ๋อ อ๋อชิว
ชิวค่ะ
อึ๊บ อ่าเฮ้ย
คนนี้ตัวเต็งนะเนี่ย
ตัวเต็งตัวเต็งนิ่งเลยนิ่งเลย
ทำไมทุกคนดูกินง่ายกันจัง
นี่จมูกปึงนะจมูกปึง
โอ้ยโอ้ยผักกันได้หมดแล้ว
อ้าวหาย
เป็นไงเฮ้ย
นิ่ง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 
โอเคผ่าน
เฮ้ยผ่าน เฮ้ยควนควนควนเออ โกยขึ้นมาโกยเออโกยเออ
อ้าวพ่อไม่ดิ
โอ้
ไงไง
ไง
บอกเข้าไป
นิ่งๆเอาเราเข้ารอบ
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิตหนัก
มา เลเวลสาม
ฉันปวดหัวมากนะ
เอาครับ
สกิดกูใหญ่เลยนะ
ทีเด็ดทีเด็ด
คุณเท่
ตับไม่เราให้เอานี้เข้าปากเรายกซดครับ
เฮ้ย
จะบ้าหรือไง
ตกใจด้วยล่ะ
อันนี้อันนี้มาเทียบกันว่า ตัวเปิดได้เปรียบ เฮ้ย
ฟิวกินหอยแครงนะ เออหอยแครง
หอยแครงหอยแครง
ยังไง เฮ้ย เฮ้ยแหมน่ารักเชียว
กินหอยกินหอย
กินหอยเหรอ
หอยหอย
หอยแครง
หอยหอย
เฮ้ย
จวด
จวดเฮ้ยจวดจวดเออ เออ เออยกขึ้นไป
ไม่เฮ้ยยังไงจะตะปู
อ่า
โอ้ยโอ้ยปาดเลือด
อย่าเฮ้ย
ชิ้นใหญ่
เฮ้ยเลือดนี่คือแบบ basic เลยนะทุกคนเลยดูแบบดูมันง่ายจังเลยอ่ะ เออสบาย
ยังไง ไปยังไงเจ๊
เน่ไม่ได้แย่ not bad
สองชิ้นไปเราสองชิ้นไปโชว์ให้เด็กมันดู
คนอีสานบอก
แมน
คนอีสาน
คน
โอ้ยมันจุ่มจนล้นอ่ะ
อุ้ย
ของจริงวันนี้หมักเขาให้
อุ้ย
ยกชดได้บอก
ไอ้บ่ได้เป็นหยังไอ้แกงกระดอ
ไอ้เหี้ยมึงคนอีสานนะนี่ นี่แม่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวมึงชิมก่อนสิ
เออมันกินหอยแครง
โอเค
โอ้จุ่มจุ่มแบบ ตุ้ยตุ้ยเออ
จะไหวใช่ไหม จะไหวแหละ
ยังไง
เฮ้ยแลบลิ้นอีกแล้ว
แลบลิ้นกันด้วย
รางวัลห้าพันบาทนะครับ รอทุกคนอยู่นะครับผู้ชนะนะครับเลเวลสี่ครับผมขี้เพี้ยอ่อนครับเพี้ยมันมีรสชาติขมครับมันจะอยู่ส่วนที่ลำไส้อ่อน
กลิ่นแย่มากอ่ะ
ไม่ได้กินอะแต่กินปากไม่ดี ต้องถามพอดี
สัตว์ไม่ต้องเล่าก็ได้
โอ้จริงๆต้องกรึบอันนี้นะ
มันก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอวะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเลย
เออ เก๊
เฮ้ยใจเย็น ไปสิ
ไป ไม่ต้องสะบัด
ไม่สะบัดด้วย มันก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอวะ
มีนิดนึงนะมีกึดนะมีกึดนะ
อุ้ยกลายเป็นตัวเต็งว่ะ
เฮ้ยตัวเต็งว่ะ อ้าวรอดเว้ย
ตาย
เป็นมุกอันนี้เป็นมุกไม่มีอะไร
จะเต้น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  จริงๆทุกอย่างที่กินได้นะทุกคนแต่อันนี้รสชาติเขาไม่เคยกินมาก่อนนะทุกคนมันขมมาก บ้าเปล่าเนี่ย
เข้าปากเลย
เฮ้ยเข้าปาก ไอ้เหี้ยกระบิด
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
เอเนจีค่ะ
พวกมึงใจปลาซิว
ยิ้มเต็บอากาง
จุ่มไหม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 
เฮ้ย
กูผิดอะไรเนี่ย
เฮ้ยเอาเลยเพื่อน เพื่อนเอาเลยเพื่อน เคี้ยวยังเคี้ยว เฮ้ย เคี้ยวเอาโอเคผ่าน
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
มาดิม
เตรียมทิชชู่ไว้แล้วนะคะ
เฮ้ยโอ้น้อยน้อยน้อย
คนนี้เข้ามาน่ารักตลอดเลยจิ้มเบา
เฮ้ย มีกึดป่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่รอด
ไม่รอดเอา
เอาตกรอบตกรอบนะฮะไม่รอดนะครับ
งานเข้าแล้วครับ
และต่อไปเป็นเลเวลห้าครับผมและฝากด้วยครับตอนนี้เดอะสกาครับเรามีเดอะสกา member นะครับสิทธิพิเศษต่างๆนะครับดูคลิปลับๆพิเศษของพวกเราเดอะสกานะครับสามารถสมัครได้ครับแล้วก็ของที่ระลึกพิเศษจากพวกเราเดอะสกาครับตามเทศกาลส่งให้อยู่เรื่อยๆครับผมแค่เดือนละห้าสิบบาทครับผมนี่สมัครได้เลยครับกดปุ่มจอยด้านบน มา มาโอเคเฮ้ไปเลเวลนี้ครับผมคือพริกป่นครับ
เอ้าเขากินกันเหรอเขากินแบบนี้เหรอ
กูก็ไม่รู้เนี่ยกูเพิ่งมากินกับมึงเท่
จุ่มครับจุ่ม
หนาแน่นเลย
อ่า
เฮ้ยน้อยไป
อุ้ยเหี้ย จะเหล็กดูด
เออ แม่เหล็กแม่เหล็ก
กดตรงไหนก็ติดตรงนั้นอ่ะ
เอาดิ อือหือ เฮ้ย นิ่งนะฮะนิ่งอยู่นะฮะโอเค ไปต่อครับฝนครับ
ต่อไปน้องฝนนะครับอุ้ย นี่เท่ดูไว้
แสบท้องบอ
เสียบครับ ผมมาที่หลัง
เฮ้ยโอ้ยสู้ดิ
เงิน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 โอ้โหชัดมาก
อ้าวรอดครับ
อ่ะ
ไปต่อครับ
อุ้ยอันนี้รอเลยว่ะ
ผมชอบเผ็ดอ่ะ
เอารอดครับ
นี่มาของจริง
เท่เท่
นี่ครับต่อไปเป็นผ้าขี้ริ้ว
ดูนะครับ
ผ้าขี้ริ้วห่อพริก
ต้องคลุกเยอะๆครับ
เยอะๆเอาเร็วๆเร็วๆ
ไม่พอใจซะด้วย
เอาครับ ไปไหนไปไหนนั่งก่อนไม่เยอะเรายังไม่ชนะ
เฮ้ยนิ่งไหมฮะ เฮ้ยนิ่งนะผลต่อเลย อึ๊บ
ไปพี่มาร์คต่อเลยค่ะ
อ้าวรอดครับมา
มาไวจังไว้
ผ้าขี้ริ้วไปโชว์ไปผ้าขี้ริ้ว
รอดไหมมาร์ค
ไม่อยากกินอันเนี้ย
คุณยังไม่กินผ้าขี้ริ้วเลยนะ
ยังไงฮะคุณมาร์คเอาไป
อุ้ยของจริงของจริงอุ้ยคนนี้ชิวโอ้โหกินเป็นประจำ เฮ้ย อยากถ่ายรูปแก้มป่องผ่านครับผม
ไอ้ผ่าน
ผ่านแล้วโอเค
ไปดิ
ไปดิต่อ
เอา เอานิ่งครับฝนครับไป
อุ้ย
เฮ้ย
ชิววันนี้
เฮ้ย
กินได้
เฮ้ยนิ่งนี่ไอ้มาร์คเร็ว
เอาไอ้มึงทำมาใหม่เนี่ย
หมารอบกัด
แค่ฟันเอาทำไม
เฮ้ยผ่าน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 ไอ้มาร์คผ่านผ่าน
เดี๋ยวพวกเขาจริงอยู่สองคนนะครับผมใครจะคือผู้ชนะนะครับผมในการกินซอยจุ๊ที่ร้านลาบนัวในวันนี้ครับผม และเลเวลสุดท้ายครับผมนี่เอาทุกอย่างมาใส่รวมกันครับผมพริกดีเพีย เลือด พริกป่นครับอ่ะจัดไปครับเลเวลรวมเอากินพร้อมกันเลยครับ
เฮ้ย เงินอยู่ข้างหน้า
นิ่งไปต่อครับ เฮ้ยอันนี้ยังไงเนี่ยอันนี้ขำไม่เลย
กูดูเงินอยู่ตอนนี้ขี้ออกมาขี้ออกมา ขี้เงินออกมา
เอออ้าวโอ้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 
พัน
เจิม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 
ฮะ
เฮ้ยน้อยไปน้อยไป
ครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยนิ่งทั้งคู่เว้ยต่ออย่าหยุดอย่าหยุด
เราจะหมดแล้ว
ซีดก็ไม่ได้นะครับต่อไปห้ามซีดนะครับ
ห้ามซีดด้วย
ห้ามซีดนะครับซีดถือว่าแพ้นะครับ นี่น้อยน้อยน้อย ฮึบนิ่งครับนิ่งเฮ้ยผมจะฟังเสียงซีดนะครับตอนนี้ อ่ะไปต่อครับโอ้ยไปต่อนะ
อ่าสุดท้ายแล้วหมดแล้ว
ครับผมจะดูนะครับ เฮ้ย
แต่ผมไม่กินผักอ่ะ ทำไงดี
เฮ้ย
ต้องกินดิคุณแพ้นะ
เอามาแพ้เพราะแดกผัก
เออเอาเอายังไงเอาไงเลยฮะ
สดดีสดดีรู้จักปลาที่เป็น
อ๋อ
อะไรไอ้บ้า
เอาดิ
ไอ้เวน เฮ้ย
อันสุดท้าย
ไม่
ชนแบบหนังจีน
พวกมึงหลบไปเลย
ดีเลือด
มึงนี่สรรหาเนาะ
มากึ๊บ เลือดดีเพีย
ปวดตรงนี้ไปหมดแล้ว
ร่วมสาบาน
Nice.
เฮ้ยเขามีกึกอ่ะ
มึงนี่สรรหาเนาะ
เฮ้ยอันนี้นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผู้ชนะของเราครับน้องฝน ยอดครับผมถ้าคลิปหน้าครับอยากให้หน้านิ่งกับอะไรหรือพวกเราแข่งอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณครับร้านลาบนัวครับเรียบด่วนเอกมัยรามอินทราครับผมที่นี่ก็ทีเด็ดมากๆนะครับอาหารอีสานอร่อยนะครับก็มากินที่นี่ได้ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ยิ้มยิ้มกันด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายกด subscribe ด้วยกิ้งกิ้งบ๊ายบาย